กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางไกลทางไกลลาวไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวลดจะพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ บ้านธานมะยม ตำบล วังซ่าน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์เนาะบ่าวลดก็มีโอกาสมาเที่ยวเนาะนครสวรรค์พี่น้องมื้อนี้บ่าวลดก็เก็บเอาบรรยากาศมา อ่าฝากพี่ฝากน้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ มาเบิ่งอ่าบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเนาะเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเนาะ บ้านธานมะยมนี่พี่น้องเนาะเพิ่นก็จะเป็นอ่า หมู่บ้าน ถามว่า ใหญ่บ่แต่ว่าก็ก็ถือว่าใหญ่เติบพี่น้องเพราะว่าแต่ว่า ก็จะเป็นบ้านแบบ ห่างๆกันพี่น้องเนาะแล้วก็ บ้านเพิ่นก็จะบ่สร้างหลังใหญ่พี่น้องเพิ่นสร้าง หลังพออยู่แล้วก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศเนาะเดี๋ยวบ่รถจะพา ไปเบิ่งเขาพี่น้องกำลังงามพี่น้องเนาะ แล้วก็เห็นเมฆนำพี่น้องโอ้ยเมฆ เออหมอกหมอกหมอกบนภูเขานะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องตามบ่รถไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลย
เดี๋ยวใจเย็นไปเรื่อยๆ ภูเขา เริ่มมาแล้ว
อากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ดีดีพี่น้องเนาะบรรยากาศดีคักขนาดพี่น้องเนาะ มีหมอก เห็นแนมเห็นหมอกตามภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนิดๆพี่น้องเนาะแบบก็คือตะเว็นบ่ทันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้พี่น้อง โอ้ยข้าวจังแม่นงามพี่น้องเขียวงามขนาดเลยพี่น้องเนาะบ่าวลดก็มาช่วงเพิ่นอ่าหว่านข้าวพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเห็นบ่ นอกจากเพิ่นปลูกข้าวแล้วเนาะหรือว่าหว่านข้าวช่วงเฮ็ดนาช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นซะเพิ่นก็จะปลูกอ้อยไปนำพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะมีโซนปลูกอ้อยและก็ปลูกมันเนาะเพราะว่าเพิ่นมีโรงงานรองรับว่าซั่นซะเนาะอย่างอ้อยมันก็จะมีโรงงานรับซื้อว่าซั่นซะเนาะ มันจะเป็นมันสำปะหลังนี่ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะเป็นอาชีพของเพิ่นเนาะเป็นอาชีพนอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็จะมีอ่าปลูกอ้อย แล้วก็จะมีปลูกมันว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นวัดเนาะอันนี้เป็นวัด ชื่อว่าวัดหยังน้อเดี๋ยวๆผมอ่านดูวัดเด้อ่านวัดหยังอ๋อ วัด วัดยางเหรอวัดยางสองพี่น้อง
ดินบ่
มาฮอดนี้บ่าวลดกะขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวลดจนจบเนาะ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง